อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีด at Home วันนี้ ภูมิใจนำเสนอเมนูเลิศๆทำกันเองภายในครอบครัว บริษัทพูนสินทั่งง่วนฮะจำกัด ผู้ผลิตน้ำปลาพูนสินทั่งง่วนฮะ ต่อยอดมาจนเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกทำจากปลาไส้ตันล้วน100%กระบวนการผลิตขั้นตอนเดียวกันกับการทำหัวน้ำปลาที่สำคัญสะดวกสะอาดถูกสุขอนามัย ภูมิใจนำเสนอเมนูสุดแซ่บอย่างแกงอ่อมอีสาน และข้าวผัดปลาร้าปลาสลิดกรอบจะเลิศขนาดไหนตามคุณหรีดและพี่พันธ์ไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีด at Home วันนี้นะคะ เรายังต้องอยู่บ้านนะคะ ตามที่รัฐบาลขอร้องค่ะ แต่แน่นอนวันนี้ค่ะ หรีดอยู่กับนายกกิตติมศักดิ์และประธานกลุ่มผู้ผลิตอาหารทะเลนะคะ คุณทัศน์ทั่งสมบัติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านมากับบริษัทพูนสินทั่งง่วนฮะจำกัด เราจะต้องนึกถึงอะไรอันดับแรกของโปรดของเรา นั่นคือปู เขาเป็นปูกระป๋องทรงนอกนะ แต่วันนี้มันไม่ใช่เพียงแค่ปูอย่างเดียวพี่ทัศน์คะน้ำปลาร้าของเราพิเศษของตัวปลาก็ดีหมักก็ดียังไงคะ
ธุรกิจผลิตน้ำปลาบ้านเรานี้5ชั่วคนแล้วครับ ก็100 กว่าปี ปลาร้าเราทำจากปลาไส้ตันล้วน ข้อดีของเราก็คือสะอาดต้มสุก สะดวกใช้กระบวนการเดียวกับการทำหัวน้ำปลานะครับ เอาเข้ามาใช้เนี่ยหลังจากที่เราเริ่มกระบวนการหมักไป 6 เดือน จริงๆแล้วคือน้ำปลาซึ่งมีเนื้อปลาผสมอยู่ 100%
อองโชวีไทยแลนด์เราจงภูมิใจด้วยกันว่า น้ำปลาร้าของเราเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก เมนูของเราวันนี้
ข้าวผัดปลาร้าปลาสลิดกรอบทำง่ายครับ ตั้งกระทะใส่กระเทียมสับขิงสับตะไคร้ซอย
อืม อืม
ผักชีฝรั่งซอยพริกบุบคั่วในกระทะจนหอมนะครับ
อืม
เอาน้ำปลาร้าเนี่ย mix กับข้าวหอมมะลิให้เข้ากัน
อืม
เสร็จแล้วก็ผัดในกระทะโรยหน้าด้วยปลาสลิดทอดกรอบ
ค่ะ
ตักเสิร์ฟทานกับขิงหอมแดงไข่ซอยพริกมะนาว
จานนี้จะเป็นจานโปรดของทุกคนในบ้านแน่นอน มันอร่อยทั้งน้ำปลาร้ามันหอมกลมกล่อมไม่ต้องปรุงอะไรเลย เพราะน้ำปลาร้ามันมีรสชาติหมดเลย ไปเมนูที่สองอันนี้ทุกคนก็ชอบ
แกงอ่อมอีสาน ตั้งน้ำให้เดือดใส่เนื้อไก่สับ หรือจะเอาเนื้ออื่นก็ได้นะครับที่ชอบใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ค่ะ
หอมแดงบุบพริกโขลก ใส่ผักขาดไม่ได้ก็คือใส่น้ำปลาร้าตาพูนสินนะครับ เมื่อคุณปรุงอาหารใดก็ตามนะครับ ที่ต้องการมีกลิ่นของปลาร้าเนี่ยแนะนำให้ใส่แต่น้ำปลาร้าของเราเท่านั้นไม่ต้องใส่น้ำปลาหรือเกลือใดๆ พอเดือดแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ
เมนูนี้นะคะ ต้องเป็นเมนูประจำบ้านหลีเชื่อแบบนั้นเลย จะติดต่อซื้อกันอย่างไรเพราะ modern trade ไม่มี
ติดต่อบริษัทพูนสินทั่งง่วนฮะนะครับ เรามีราคาพิเศษให้โทรศัพท์ 02-437-1761 ต่อ 10 นะครับ 065-920-4898 แล้วเร็วๆนี้เราจะมีวางขายใน
ค่ะ
Lazada และ Shopee ครับ
หรีดต้องขอการันตีให้น้ำปลาร้ายี่ห้อพูนสินให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
สนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญติดต่อสอบถามได้ที่โทร 02-437-1761 ต่อ 10 065-920-4898 www.poonsin.com Facebook พูนสินทั่งง่วนฮะ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับบริษัทพูนสินทั่งง่วนฮะจำกัด คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้นเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ